สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะมื้อนี้อ้ายกับพ่อกับเอื้อยเพิ่นมาหาก็เลยสิพาไปนี่คนขับรถสิพาไปไอ้ไหว้พระอยู่อิหยังเกาะเกาะเปิด
วัดเกาะเปิด
วัดเกาะเปิดเนาะพี่น้องเนาะใส่ใส่อ้ายอีกผู้หนึงเลยง่ายหนามาทางพี่ดูให้ผู้คนเห็นนะว่าผู้ใดเออนี่ไปนำกันโอ้บ่เห็นซ้ำนี่ค่ะนี่นี่นี่ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวจะเข้า เดี๋ยวสิเบิ่งค่ะนี่ได้ทางสิเลี้ยวบ่ได้ขับเองเด้อเพราะว่าถ่ายคลิปเพิ่นบ่ให้ขับเนาะพี่น้องเนาะอ้ายเพิ่นขับให้ก็เลยได้ถ่าย YouTube ให้พี่น้องเบิ่งตรงไปอีกนะอันนี้เป็นแยกอำเภอพลิ้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิเลยแยกนี่ไปเพิ่นสิเป็นสี่แยกตลาดพลิ้วเนาะพี่น้องเนาะเลยนี่ไปก็สิเป็นทางนี้ก็มีทางเที่ยวได้พี่น้องถ้าเลี้ยวซ้ายลงไปนี่ไอ้วัดเจดีย์ทรายเนาะพี่น้องเนาะเจดีย์ทรายนั่นวัดเจดีย์ทราย
ไปปิดแอร์เดี๋ยวเรา
วัดเจดีย์ทรายเนาะพี่น้องเนาะเออแอร์ออกแล้วใจเย็นๆครับเป็นเพิ่น
มือใหม่ดิ
มือใหม่
มือใหม่รถก็ใหม่นำเนาะ
อันนี้พลิ้วรีสอร์ทนะผมหม่องนี้ก็สิเป็นหม่องเช็คอินอยู่เด้อพี่น้องนี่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 หม่องนี้ก็สิเช็คอิน เช็คอินคาเฟ่คาเฟ่เนาะพี่น้องเนาะหม่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีหลายพี่น้องเบิ่งเอา นี่ก็หม่องเช็คอินพลิ้วเพลินเนาะพี่น้องเนาะนี่ทางนี้ก็เป็นทะเลจันละอองเปิดแล้วจ้าจันละอองเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีหม่องเที่ยวหลายอยู่ค่ะ มาสิพาชมจังหวัดจันทร์ที่ท่องเที่ยวจังหวัดจันทร์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีหลายหม่องหลายบ่อนไปเรื่อยๆ
นะแห้งก่อนเขาเสือ
เลยเลย
อันนี้อันสิเป็นนากุ้งเนาะพี่น้องเนาะข้างทางเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งหม่องนี้สิเป็นทะเลทะเลน้ำก่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ทะเลน้ำก่อยนี่
อู้ทะเลสวยมากเลย
เออเพิ่นมีเพิ่นมีกุ้งมีหยังเนาะพี่น้องเนาะกันแม่นออกแต่เช้าก็สิได้เที่ยวหลายอยู่ดอกอะถ้าอ้ายเพิ่นมาอยู่ก็เลยบ่ได้เที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะก็พาเที่ยวไปเรื่อยๆข้างทางไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวสิมาเที่ยวพามาเที่ยวหลายๆหม่องอยู่นี่ทะเลจันทร์นี่ทางไปเขาสิเป็นป่าผักเกษตรหลายหลายพี่น้องข้างทางเดี๋ยวคนก็ขยายพื้นที่ นี่จุดชมวิวร้านอาหารสเต็ก นี่ต้องจังซี่ นี่หน้ากุ้งเพิ่นเด้อพี่น้องหน้ากุ้ง แล้วเพิ่นสิขยายซีเลนล่ะ อันนี้เข้าเขตอำเภอแหลมสิงห์เนาะพี่น้องเนาะ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี แยกนั้นเลี้ยวซ้ายได้จ้ะ นี่ อันนี้ทางสิเขา ทางแยกเขาเพิ่นก็สวยงามเด้อพี่น้อง มาฮอดแยกนี่ก็สิเลี้ยวซ้ายเด้อพี่น้องตรงไปก็สิเป็นไอ้ ไปหาดแหลมสิงห์เนาะค่ะ เลี้ยวนี่ทางนี้ก็มีรัตนบุรีเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกียร์สอง ก่อน พี่ นี่พี่น้อง ตรงไปหันก็สิเป็นแหลมสิงห์อันนี้เฮาเลี้ยวมานี่ เขาสิเขียนว่า ใส่เกียร์สามสิ นี่ยินดีต้อนรับสู่ถนนเฉลิมพระเกียรติโอ้เฉลิมบูรพาชลทิศเนาะพี่น้องเนาะนี่ ที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยมาทางนี้ <coughs> อันนี้ทางนี้ก็ไปตึกแดงคูขี้ไก่ได้เด้อพี่น้องคูขี้ไก่ก็เป็นหม่องท่องเที่ยวคือกัน นี่ถนนไปวัดเกาะเปิด มื้อนี้อากาศดี
ได้ มันเหยียบใส่ลูกใส่โน่นเลย
<laughs> อันนี้หน้ากุ้งเว้ยนะพี่น้อง โชเฟอร์ใหม่ก็สิจมแน่ ผู้นางน้ำ
ตรงไหนชิดนะครับ
<laughs> ผู้นางน้ำก็สิจมแน่นี่ป้ากล้วยหน้ากุ้งคนพี่น้อง ห่อจังสี่ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สี่ตัว
ชินทาง
นี่พี่น้อง คนกสิหน้ากุ้งกันหลาย ข้างทาง เปลี่ยน ว่าหันกินกาแฟแก้วเท่าไหร่ก่อน
เดี๋ยวเรา200
แก้วละ200รัตนบุรีนะพี่น้องถ้าพวกเจ้าสิไปพวกเจ้าต้องดื่มกาแฟกันไปก่อนเด้อ
กาแฟแก้วละ200แม่เอ้ย
คาปูชิโน่ถ้าขนมสองห่อก็500เท่าไหร่ยังไหม
500เท่าไหร่วะ สาม
529โอ้ย39ตัวเนาะ
อ่า
อันนี้ทางขึ้นแล้วเด้ออาจารย์เปลี่ยนเกียร์ดูเกียร์สาม ไป
แล้วที่เรื่องของบ้านที่ชุมชนเบาๆหน่อย เบายังเหยียบบาดนี่โอ้ย มันเป็นจังไงเดี๋ยวนี้
ค่อยๆยานค่อยๆ
โอ้ย นี่นะพาไปกลับมันจังหน่อย
ใจเย็นๆใจเย็นๆขึ้นนอนใจเย็นๆแล้วตื่น ใจเย็นๆอย่าพาเรากิน
บอกเบายังเหยียบมัน
จับมือเดียวมือหนึงจับเกียร์ไว้ก็ได้ตัว แจ้งไปเลย
ไปทางไหน
อยากไปตรงไป
ขับรถหลายๆสุขุมหน้าไปทุกคน
เอาใส่เกียร์ใส่เกียร์สองผ่อน
มันหนุน
ไป
เมียไผเมียมันมือไผ
เออเอออย่าไปใส่เฮี้ยนเขานะพี่เอ้ยใจเย็น
ผมมั่นใจว่าโชเฟอร์ขับรถ
ๆมั่นใจเจ้า
เลย
เฮาต้องมั่นใจคนขับนั่งอยู่ซื่อๆเจ้าอย่าจมข่อยเป็นไทยคลิปข่อยยังว่าย่านเนาะ
เออเอาโอเคเนาะ
เออบ่ต้องย่านดอกคนขับเพิ่นก็ย่านคือกัน เออนั่นเห็นว่าเดี๋ยวค่อยปล่อยเบรกไว้ก่อน
ที่ชุมชน
ค่อยปล่อยขาดเออสองสองสองไป ไปนั่นละได้เกียร์สองนั่นละค่อยไปเอาค่อยตอดเอาเพราะว่าพูดข้างหลังคุณยานเออนั่นละเกียร์สี่ได้นี่พี่ เกียร์สองเออนั่นละ
ทางแคบแคบ
เออแคบก็ค่อยแคบนั่นละ
แคบทั้งงอเนี่ย
ทั้งแคบทั้งงอก็อดเอา
แคบซื่อๆก็งององอแงงงอ
ผู้อยู่ทางหลังรถผู้ขับรถพี่น้อง <laughs> เอาดีๆนะเจ้าเอาดีๆ <laughs> ไป
ไฟดากเนี่ยแมปแมปเอาได้
<laughs> ผู้อายผู้นั้นเพิ่นย่านพี่น้อง เออบ่ต้องย่าน ถ้าเพิ่นบ่ย่านเฮาสิไปย่านเฮ็ดหยังพูนทางพูนเพิ่นสิมีอันหน้ากุ้งนะพี่น้อง เอ้หน้ากุ้งลาย ทางฝนก็หน้ากุ้ง ที่ทางเที่ยวบ่อึดพี่น้องโฮมสเตย์สบายบุรี ตรงไป วัดก็เปิดตรงไป ตรงไปก่อน
ตรงเลยนะ
ตรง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 น่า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 เกียร์สี่เกียร์ใส่เกียร์สอง
ว่าเสริมมันขับดีกว่า
มาข่อยสิครับเอง
เออบ่ชินไหม
อ่า
หูจักทางไป
เดี๋ยวข่อยสิครับเอาจอดก่อนจอดว่าเป็นหยังจอดเฮาเพิ่นกะแซงดอกจอดเพิ่นกะแซงค่ะพ่อแม่พี่น้องพามาเที่ยววัดเกาะเปิดเนาะพี่น้องวัดเกาะเปิดเนาะ อันนี้เพิ่นล่มแห้งเลยเนาะพี่น้องนี่เจ้าไข่เพิ่นล่มแห้งจนว่าผ่าเปิดเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิล่มแน่อันนี้หมองเข้าเจ้าอันทำบุญเนาะพี่น้องเนาะทำบุญนี่พี่น้องพายางเบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่มีวัตถุมงคลบูชาลอตเตอรี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็ทางยางไปอัน อันนี้จุดชมวิวทางลงจุดชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จุดชมวิว นี่ของเงินของทองเนาะพี่น้องเนาะ ของเงินของทอง นี่ของใหญ่ของเงินของทอง อันนี้ก็บูชา บูชา ค่ะ นี่พี่น้อง วัดเกาะเปิด นี่ค่ะ นี่จุดชมวิวก็มี อันนี้เจ้าแม่กวนอิม ท้าวเทพสุวรรณวัดเกาะเปิดนะพี่น้องเนาะ ท้าวเทพสุวรรณวัดเกาะเปิด นี่กาแฟ อันนี้พ่อพอมาก อันนี้เป็นจุดชมวิว มีอย่างสิถ่ายรูปติพอ ให้เอไม้ถ่ายให้ที่ละ นี่เอไม้ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะขึ้นไป นี่ยักษ์ใหญ่ จุดชมวิวเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ด น่าอยู่น่าเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ คนถ้าคุณก็จะเป็นทะเลเนาะพี่น้องนะทะเลจุดชมวิวสวย จุดชมวิวหลายพี่น้อง น้ำตก จุดชมวิว นั่นละพี่น้องพามาเที่ยววัดเกาะเปิดแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ